โอ้ตัวนี้ฟอร์ดเนาะนิวฮอลแลนด์ครับนี่
แรงมากเลย
โอ้เหมือนเป็นตู้แอร์เนาะ ตู้แอร์เก่าวะเนี่ย สามเก้าสามศูนย์ โอ้รถดำไหม โอ้ดูครับมีรถดำเยอะแยะเลยครับ โอ้ครับเมื่อกี้ติดครับขึ้นเองเฉยเลย ฮีโน่ครับ เดี๋ยวคันนี้โหดๆเลยเนี่ย คูโบต้าครับซีรีส์ เอ็ม แบบนี้ อ่ะมาโดยบังเอิญครับวันนี้พามาดูรถดำแล้วก็ รถดันดินครับ ถ้าเมื่อกี้ติดครับเนี่ยขึ้นเองเฉยเลย โอ้ จวดจวด พ่อใจสิงรถบรรทุกครับเนี่ย โอ้ยหลงครับไอ้หลงเทอร์โบครับ นะวันนี้กะว่าจะมาถ่ายนกครับ แวะเข้ามาด้านข้างก็ เอาสักนิดนึง โอ้ฟอร์ดไหม ฟังนู่นนะครับ โอ้โหดๆครับฟอร์ด โอ้โห ดูครับ ตอนนี้ผมแบบถ่ายคลิปรวมๆเลย นี่ครับไอ้หลงครับมิตซูบิชิ ฟูโซ่ครับ โอ้ไหวไหมเนี่ย เหมือนจะติด อ่ะคันนี้บางจอยครับ โอ้อยู่ครับดู ดำคู่เลยกล้องผมได้แค่นี้แหละ อ่ะมาที่ฟอร์ดครับ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เนี่ย ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ โอ้นี่สวยครับตัวเขาเรียกว่าอะไรกรองอากาศนะ อย่างกับ snorkel เลย เออ ดันดินครับมาสิบล้อบางจ้อย โอ้ดูครับสองเพลานะเนี่ย เสียงโบโหดๆครับ โอ้ยลืมดูครับเมื่อกี้ครับรถติด <laughs> ดึงกันเมื่อกี้สลิงขาดเลยอ่ะ ผมมัวแต่ถ่ายตัวฟอร์ดอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวให้ดูฟอร์ดก่อน โอ้ มัวแต่ดูครับ หลงเทอร์โบติดครับ เอารถไถ M Series ลากเอาเดี๋ยวดู รถไถฟอร์ดต่อครับ แทรกเตอร์ฟอร์ดดันดิน รถมาแบบคันต่อคันเลยครับเนี่ยสิบล้อเลยนะผมไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว มารถสิบล้อเลยครับเนี่ย จัดเต็มเลยครับ แน่โดดยงยงมาเลย คันติดกับติดไปครับนะ ไหนดันก็ดันดินไปขนก็ขนไปครับ เนี่ยถอยกันมาครับอีกคันติดครับไอ้หลงเทอร์โบครับเนี่ยติดเฉยเลย ฟูโซ่ครับติดนะ เมื่อกี้ผมนึกว่าไม่ติดนะครับหันไปอีกทีครับรถดึงครับสลิงขาดปัดเลย M Series ครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ครับตัวใหญ่เลย จากคูโบต้าครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาใจช่วยหลงเทอร์โบครับติดลม ติดของจริงเลยอ่าดูครับ ที่กระชากขาดปัดเลยไหม อ้าวหนีแล้วครับ อือหือ สลิงขาดครับกำลังเก็บสลิงเหรอ โอ้ยเสียวๆครับเนี่ยอยู่ติดกันเลยครับ เสียงโหดๆเลยนะ โอ้ยอีกขั้นขาดครับเชือกขาดมาดูตัวนี้ครับ ทีมงานอย่างนอกคุณๆครับ โอ้นี่ดูครับรถข้อเกษตรกันไหม นี่ครับข้อเกษตรครับ โอ้มีแต่คันแห้งๆเลยครับผม สุดๆเลยครับดู โอ้ครับดูครับ ขั้นต่อขั้นเลยครับสวนกันเลย สุดยอด อ่ะดูไปเรื่อยครับคลิปรวมมิตรครับ รวมมิตรของจริงเลย แค่ผมดูเองยังเพลินเลยครับเนี่ย ไม่ได้ถ่ายแนวนี้นานแล้วครับจัดให้ครับเอาแบบเต็มๆเลยนะ เอาแบบไม่ได้ตัดต่อเลยครับ คลิปต่อคลิปวางจับวางจับวาง ไปมันทั้งดันมันทั้งดำครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ครับเนี่ย สองเท่าเลยครับดู สุดๆสวยๆครับ โอ้ครับตัวนี้ไหม อืมเออ ไปเอาตรงนี้เลยครับ แคงเลยแต่แคงดำ อ่ะได้ทั้งสองนะครับทั้งตัว รถดำแล้วก็ รถไถฟอร์ด โอ้ โอ้ควันไหม คู่ โอ้เสียงบูครับ โอ้ควันท่วมเลยครับ โอ้เสียงอะเทอร์โบ ไม่เสียงดีครับคันนี้ครับท่อปลายท่อหันมาฝั่งนี้พอดีเลย โอ้คันนี้สวยดีครับ มาคันต่อคันเลยอะ อีซูซุครับ มาสวยครับเนี่ย หน้าอย่างก็โรบอคอปครับ กระจังหน้าหายแต่ยังสวยอยู่ครับ เขาโครงยังรออยู่ อ่ามาสองคันเลย โอ้เสียงโบเขานี่ไหม อ่ะ โอ้โออ่างตัวบักเก็บเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้ตามมาด้วยครับ สมอทองครับฮีโน่ โอ้อัดด้านหลังแบบนี้ครับตอนดำนี่มีลุ้นครับยกล้อ <laughs> อัดแบบไว้กองไว้แบบท้ายๆครับผม ตอนดำนี่ล้อยกแน่นอน ว้า กินกันไม่ลงเลยครับ แต่ละคันนี่สุดๆเหมือนกัน มาแล้วครับคันนี้ครับ เอาสลิงมา เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ โอ้แรงครับ